มาเปรียบเทียบนะครับน้ำเต้า100 ปีนะครับที่เป็นรูปสีรุ่นแรกกับน้ำเต้าย้อนยุคที่เป็นรูปสีคล้ายๆกับน้ำเต้า100 ปีเลยนะครับซึ่งมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยนะครับว่า อันไหนเขาดูกันยังไงนะครับที่เป็นน้ำเต้า100 ปีปี 2527 ของหลวงพ่อสดที่เป็นภาพสีรุ่นแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเขาแยกกันยังไงนะครับสำหรับ2องค์นี้
นะครับสำหรับน้ำเต้า2องค์นี้นะครับเป็นน้ำเต้าภาพสีทั้งคู่นะครับซึ่ง1องค์เนี่ยจะเป็นภาพสีรุ่นแรกนะครับที่สร้างปี 2527 กับอีกองค์หนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำเต้าย้อนยุคนะครับ ถ้าเราดูเผินๆแบบนี้เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับภาพสีด้านในเป็นภาพสีเหมือนกันนะครับง่ายๆนะครับตรงปากน้ำเต้าจะมีรอยฉีดของพลาสติกนะครับเป็นเส้นเลยนะครับนี่ครับเส้นประกบกันเลยนะครับ ถ้าสำหรับองค์นี้เนี่ยจะเรียบสวยเลยแล้วบริเวณก้นนะครับถ้าเป็นน้ำเต้า100 ปี ปี 2527 เนี่ยก้นเขาจะเรียบเลนจะใหญ่นะครับสำหรับองค์ที่เป็นย้อนยุคเนี่ยเลนจะเล็กแล้วมีหมุด4หมุดนะครับ แบบนี้นะครับนี่แยกแยะกันอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับด้านในจะเป็นรูปสีเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะให้ผมนำวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับมาบอกจุดตำหนิต่างๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ